ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวนปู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 นเล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
เอาละครับทุกคนได้เวลาตื่นมาเต้นในยามเช้ากับพี่หมี พี่ฟ้าและพี่แป้งนักเต้นเท้าไฟของเรา เตรียมตัวกับท่า warm up กันเลยครับ 1 2 3 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ วันนี้เรามาเต้นกับคำว่าผักชีโรยหน้าครับคือการสร้างภาพให้ดูดีแค่แป๊บเดียวไม่ได้ตั้งใจหรือหวังจะให้ดีตลอดไปจริงๆตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะ 1 2 3ตัวเหม็นฉีดน้ำหอมกลบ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 ไม่อาบน้ำแต่ฉีดน้ำหอมกลบไม่เสียเวลาก็จริงแต่แบบนี้มันจะสะอาดไหมครับเนี่ยผักชีโรยหน้าจริงๆไปดูท่าต่อไปกันครับ 1 2 3ของเยอะยัดเข้าตู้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 ของเยอะจนรกไปหมดแล้วก็ใช้วิธียัดเข้าตู้แบบนี้อย่าเผลอเปิดตู้ออกมานะครับโดนทับแน่ๆ1 2 3หน้าบ้านสวยหลังบ้านเละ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 จัดแค่ส่วนที่คนเห็นให้ดูสวยส่วนหลังบ้านเละตุ้มเป๊ะมันจะได้ยังไงกันคราวนี้มาเต้นรวมครับ1 2 3ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไตตัวเหม็นฉีดน้ำหอมกลบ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 ของเยอะยัดเข้าตู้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 หน้าบ้านสวยหลังบ้านเละหน้าบ้านสวยหลังบ้านเละ หน้าบ้านสวยหลังบ้านเละหน้าบ้านสวยหลังบ้านเละปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ เยี่ยมไปเลยครับทุกคนเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ
ทำยังไงดี พรุ่งนี้ต้องส่งแล้วด้วย มีแต่ใบเหี่ยวๆ ขืนส่งไปทั้งอย่างนี้ ต้องได้คะแนนน้อยแน่ๆ เอาไงดีนะ อะคิดออกแล้ว เด็ดใบที่เหี่ยวๆออกแล้วกัน เท่านี้ก็จะเหลือแต่ใบสวยๆ ไปส่งคุณครูแล้ว เหลือใบแค่นี้ ส่งครูไปก็ได้คะแนนไม่เยอะอยู่ดี ทำไงดีล่ะทีนี้ทำไงดีทำไงดี อะ คิดออกแล้ว ไปเอากระเพราในตู้เย็นของคุณแม่มาดีกว่า
ใครมาทำอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย เด็ดใบกระเพราทิ้งไว้เกลื่อนเลย
เอ หรือว่าคนที่เด็ดเขาจะเอาไปผัดกระเพราครับ
แต่ใบที่เด็ดออกมามีแต่ใบเหี่ยวๆนะครับแหลมคม
จริงด้วย หรือแค่อยากจะเอาใบเหี่ยวๆออกนะ
อ้าว น้องนุ่มนิ่ม มาพอดีเลย ต้นกะเพรานี้ของน้องนุ่มนิ่มหรือเปล่าครับ
ของหนูเองค่ะ น้องนุ่มนิ่มเด็ดใบกระเพราไปทำอะไรหรอครับ เด็ดซะเยอะเชียว
นั่นสิครับ มีแต่ใบเหี่ยวๆด้วย แล้วนั่นน้องนุ่มนิ่มซ่อนอะไรไว้ข้างหลังครับ
ไม่มีอะไรค่ะพี่ๆ ไม่มีอะไรจริงๆ
มีแน่ๆ น้องนุ่มนิ่มมีพิรุธอ่ะ
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ บอกพวกพี่เถอะครับ เผื่อมีอะไรที่พวกพี่ช่วยได้นะ บอกก็ได้ค่ะ คือว่าพรุ่งนี้หนูต้องส่งต้นกระเพราที่คุณครูให้ปลูก แต่ว่าต้นของหนูมันไม่สวย หนูเลยกะว่าจะเด็ดใบเหี่ยวๆทิ้งก่อนไปส่ง เด็ดไปเด็ดมา มันเหลือแค่เนี้ย
น้องนุ่มนิ่มลืมรดน้ำบ่อยหรือเปล่าครับ
ค่ะ หนูชอบลืมรดน้ำทุกที พอหนูเห็นว่ามันเหลือต้นแค่นี้ หนูก็กลับไปเอากระเพราในตู้เย็นของคุณแม่มาแก้ปัญหาค่ะ น้องนุ่มนิ่มจะแก้ปัญหายังไงครับ หนูกะว่าจะเอากระเพรากำนี้ปักดินไปส่งคุณครูแทนค่ะ
แต่มันไม่มีรากนะครับ อีกอย่างทำแบบนี้ก็เหมือนโกงเลย
หนูไม่ได้โกงนะคะ ก็หนูปลูกจริงๆ หนูแค่เอาต้นที่สวยกว่าไปส่งเฉยๆ ส่วนรากมันอยู่ใต้ดิน คุณครูไม่เห็นหรอกค่ะ อย่างนี้มันผักชีโรยหน้าชัดๆ
อย่างนี้มันผักชีโรยหน้าชัดๆ
ผักชีที่ไหนกันคะ ตรงนี้มีแต่กระเพรานะคะ ไม่ใช่ผักชีอย่างนั้นครับ พี่หมายถึงแบบนี้ต่างหาก ทำให้ดูสวยๆ ทำให้ดูดีๆ โรยผักชี ให้ดูสวยดี แต่ความสวยนี้ก็แค่ผิวเผิน สวยเพราะโรยผักชี ผักชีโรยหน้า งามตา ดูดี เพราะผักชี ง่ายดี อย่างนี้ ก็โรยโรยไป ให้ดูดีเข้าไว้ แต่ข้างใน จะยังไงก็ช่างมัน ขอแค่มีผักชี
หนูไม่น่าทำแบบนี้เลย ถ้าใส่ใจดูแลไม่ลืมรดน้ำตั้งแต่แรก ป่านนี้ต้นไม้หนูคงสวยไปแล้ว แล้วทีนี้หนูจะเอากระเพราที่ไหนไปส่งครูล่ะคะ
ที่น้องรักทำได้ตอนนี้คือยอมรับความจริงครับ เอาต้นที่ปลูกเองเนี่ยแหละไปส่ง
ใช่ครับ แล้วครั้งหน้าค่อยตั้งใจปลูกใหม่ ใส่ใจให้ดี เดี๋ยวพี่จะคอยแนะนำน้องรักเอง
ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่คอยเตือนสติหนู ไม่ปล่อยให้หนูทำอะไรขี้โกงแบบนี้
พวกพี่เต็มใจครับ
พวกพี่เต็มใจครับ
มาครับ เรามาช่วยกันเก็บใบกระเพราที่เกลื่อนดีกว่า กระต่ายจะเอาไปทำปุ๋ยไว้ใช้ที่สวน
ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
เราช่วยด้วย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆ เคยสังเกตจานอาหารของตัวเองไหมคะ อย่างเช่นเมนูไข่เจียวข้าวผัดข้าวต้ม มันมักจะมีอะไรโปะอยู่ข้างหน้านะที่เป็นผักสีเขียวๆ ใช่แล้วค่ะ ผักชี นอกจากเราจะใส่ผักชีเพื่อเพิ่มกลิ่นและรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เวลาใส่ผักชีไปเนี่ยยังเพิ่มความสวยงามด้วย เด็กๆลองจินตนาการดู ในข้าวต้มเนี่ย ขาวจั๊วะเลย ไม่มีสีสันเลยใช่ไหมคะแต่พอเราใส่ผักชีลงไปโป๊ะ โอ้โห ดูสดใส น่ากินขึ้นมาเลยถือว่าอาหารจานนี้ทำเสร็จเรียบร้อย เขาก็เลยเอามาทำเป็นสำนวนผักชีโรยหน้าค่ะ ก็คือโรยผักชีให้ดูเหมือน ต้มข้าวต้มเสร็จแล้วแต่จริงๆแล้วข้าวต้มอาจจะยังไม่สุกเลยก็ได้ก็เหมือนกับการทำอะไรที่ทำให้ดูเหมือนกับเสร็จแต่จริงๆแล้วอาจจะยังไม่ถึงไหนเลย ไม่ได้นะคะเราอย่าทำอะไรแบบผักชีโรยหน้าเราต้องทำให้เสร็จให้สำเร็จ ทำให้ดีทั้งข้างในแล้วก็ดีทั้งข้างนอก ตอนนี้พี่เอ็มก็เลยจะชวนเด็กๆมาวาดรูปเค้กค่ะให้เด็กๆจินตนาการว่าเค้กก้อนนี้เนี่ย เพิ่งอบเสร็จออกจากเตาหอมเลย น่ากินแต่ว่า หน้าเค้กยังโล่งๆค่ะ พี่เอ็มก็เลยจะชวนเด็กๆวาดเค้กแล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กให้ทั้ง อร่อยแล้วก็น่ากินด้วย พร้อมไหมคะ หยิบกระดาษที่ไม่ใช้แล้วปากกาหรือดินสอก็ได้ค่ะ แล้วมาวาดเค้กพร้อมตกแต่งกับพี่เอมเลย มากินเค้ก10 ปีขบวนการฟันน้ำนมกันค่ะ เด็กๆมาช่วยกันนับเค้กนับเค้ก เค้กแบ่งเป็นกี่ชิ้น
1 2 3 4 5 6 7 8มีเค้ก8ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8มีเค้ก8ชิ้น
ว่องไว หยิบกินได้เลยค่ะ ว่องไวหยิบไป1ชิ้นเหลือเค้กเท่าไร
8 ลบ 1เท่ากับ1 2 3 4 5 6 7เหลือเค้ก7ชิ้น8 ลบ 1เท่ากับ1 2 3 4 5 6 7เหลือเค้ก7ชิ้น
แหลมคมเชิญกินเค้กได้เลยค่ะ แหลมคมหยิบไป3ชิ้น เอ๊ะ กินคนเดียว3ชิ้นเลยเหรอคะแหลมคม อ๋อเผื่อนุ่มนิ่มแล้วก็ยินดี แหลมคมหยิบไป3ชิ้นเหลือเค้กเท่าไร
7 ลบ 3 เหลือ 1 2 3 4 เหลือเค้ก4 ชิ้น 7 ลบ 3 เหลือ 1 2 3 4 เหลือเค้ก4 ชิ้น
กินให้อร่อยเลยนะคะ ส่วน4ชิ้นที่เหลือนี้พี่เอมเหมา พูดเล่นค่ะเดี๋ยวจะเอาไปแบ่งครูหนุ่มพี่มีพี่ฟ้าแล้วก็พี่แป้งค่ะ อร่อยไหมเอ่ยอร่อยไหม
แม่
ทะเล กว้างใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอ๊ะใครว่าอยู่ไม่ไกลนี่ไงนี่ไง พยูนยินดี
เทศกาลวิ่งกระเบนประจำปีที่ทุกคนต่างรอคอยได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ยินดีได้มาดูการแข่งขันวิ่งกระเบน และกระเบนธงเพื่อนรักของยินดีก็เข้าร่วมในการแข่งขันนี้ด้วยแต่ก่อนจะเริ่มการแข่งขันยินดีขอเดินเล่นสักหน่อยว้าวยินดี มีซุ้มเกมให้เล่นด้วยนะยินดีอยากเล่นเหรอ งั้นพวกเราไปเล่นกัน เกมปริศนาคำทาย ว้าวเราชอบทายยินดีชอบไหม แล้วเด็กๆล่ะ
ชอบค่ะ
งั้นพวกเรามาเล่นเกมปริศนาคำทายกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เกมของเรากติกาง่ายๆ ดูคำทายบนกระดาน ใครรู้คำตอบแล้ว ยกมือได้เลย ตอบถูกก็จะมีเสียง แบบนี้ ถ้าตอบถูกทุกคำ จะได้มงกุฎดอกไม้ทะเล
ถ้าตอบถูกก็จะได้เอามงกุฎดอกไม้ทะเลไปให้กระเบนธงเพื่อนรักเด็กๆช่วยยินดีทายด้วยนะ
ชุดคำใบ้แรก ขึ้นต้นด้วยคำว่า มะ
ลูกกลมๆมีรสเปรี้ยวผิวสีเขียวคือมะ
มะนาวครับ
ผิวขรุขระมีรสขมทำแกงจืดได้ คือมะ
มะระค่ะ
เป็นข้อสีน้ำตาลมีรสหวานคือมะ
มะขามค่ะ
น้ำก็อร่อยเนื้อก็อร่อยเนื้อมีสีขาวน้ำหอมสดชื่นคือมะ
มะพร้าว
ถูกต้องทุกมะแบบนี้ก็รับไปเลยมงกุฎดอกไม้ทะเล
เย้ ใกล้เวลาแข่งขันแล้วยินดีเรารีบไปเชียร์คุณปลากระเบนกันเถอะ โอ้ยินดีระวัง นี่มันไม้แขวนเสื้อนี่นาเกือบโดนทิ่มแล้วไม้แขวนเสื้อมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยทะเลไม่ใช่ที่ของไม้แขวนเสื้อนะไม่ได้การแล้วอย่างนี้ต้องเรียกพี่ๆปลานักดูดมาจัดการเด็กๆช่วยกันส่งสัญญาณว่าขยะมาวีวอวีวอ 1 2 3
ขยะมา ขยะมา ขยะมา
ขยะ
ขยะ ขยะ ขยะ
ทะเลไม่ใช่ที่ของขยะปลานักดูดจะกำจัด ขยะตัวร้ายทำลายทะเล ขยะอยู่ที่ไหน
อยู่นี่ แต่ว่าจะต้องให้พี่ๆนักดูดตัวไหนดูดนะ
สีเหลืองค่ะ
ทำไมต้องสีเหลืองล่ะ
รีไซเคิลได้
เก่งมากไม้แขวนเสื้อที่ทำจากเหล็กสามารถนำไปรีไซเคิลได้นะ
ขอบคุณเด็กๆ
ที่ช่วยกันดูแลทะเล มีขยะเมื่อไหร่ เรียกเราได้
ปลานักดูด
ทิ้งขยะถูกถังแล้วพวกเรารีบไปเชียร์คุณกระเบนที่สนามกันเถอะ นั่นไงคุณกระเบน พวกเรามาส่งเสียงเชียร์คุณกระเบนกันเถอะ
ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัว ระวัง ไป โอ้โห ออกตัวไปแล้วครับใครกันที่จะคว้าแชมป์วิ่งกระเบนในปีนี้ไป และ กระเบนธงเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับ
แชมป์วิ่งกระเบนในปีนี้คือ กระเบนธงนั่นเอง สุดยอดไปเลย ขอบคุณเด็กๆที่เล่นด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันและช่วยกันจนภารกิจสำเร็จนะ ไว้เจอกันใหม่กับภารกิจหน้านะ